เปิดสถิติสุดฮอต ห้า สายการบินต่างชาติที่มีผู้โดยสารมากที่สุด ในตารางการบินฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สุวรรณภูมิ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่สนามบินสุวรรณภูมิได้ต้อนรับผู้โดยสารเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศและผู้โดยสารที่เปลี่ยนเครื่อง Transit Transfer อันดับที่ ห้า Cathay Pacific Airways มีผู้โดยสารมากกว่า หกแสนสามหมื่นสองพัน คน อันดับที่ สี่ อี วี เอ Air ยอดผู้โดยสารรวม หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน อันดับที่ สาม Singapore Airlines เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คนเดินทางกับสายการบินนี้ อันดับที่ สอง Qatar Airways มีผู้โดยสารมากกว่า เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน คน และอันดับที่ หนึ่ง Emirates Airlines ครองแชมป์ด้วยจำนวนผู้โดยสารมากกว่า หนึ่งล้านหกหมื่นหนึ่งพัน คน สนามบินสุวรรณภูมิขอบคุณทุกสายการบินต่างชาติที่ร่วมเชื่อมโยงผู้คนจากทั่วโลกเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้ทุกการเดินทางสะดวกสบาย ปลอดภัย และประทับใจในทุกเส้นทางบิน